สายออฟโรดจะต้องถูกใจแน่นอนค่ะ เขาเป็นชิ้นเดียวเลยก็คือเป็นทั้งกระจังแล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็สีแดงแบบนี้เลย เป็นแม็ก Fuel แท้นะคะนำเข้าแบบ สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูแดงเซลฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชม 4 ประตูแต่งหล่ออีกคันนึง แล้วบอกเลยค่ะว่าคันนี้ออฟโรดมากจริงๆ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เขาตกแต่งเป็นชุดเหล็ก EXTREM แบบรอบคันกันเลย และรุ่นรถของเขานะคะ คือเป็นรุ่นสปอร์ต 4x4 นั่นเอง ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,074,000 บาท ซึ่งเป็นราคาตัวรถนะคะที่ยังไม่รวมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ เดี๋ยวหนูแดงจะพาดูกันทีละจุดเลยค่ะ ว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้าง แต่บอกเลยค่ะว่าสายออฟโรดจะต้องถูกใจแน่นอนค่ะ มาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนี่เลยนะคะสำหรับด้านหน้าต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเป็นเหล็กชิ้นเดียวนะคะพี่ๆตัวนี้ปกติเนาะเราจะเห็นชุดเหล็กนะคะที่เป็นกันชนหน้าแล้วก็ต้องมีกระจังหน้าที่เป็นทรงแรปเตอร์ด้วย แต่ว่าตัว EXTREM คันนี้นะคะเขาเป็นชิ้นเดียวเลยก็คือเป็นทั้งกระจังแล้วก็กันชนเลย เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดกันก่อนเลยค่ะ เริ่มดูในส่วนของด้านบนกันก่อนเลยสำหรับตัวไฟของเขามีไฟนะคะมา 3 ดวง สีแดงแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าทำให้ตัวรถเนาะมันดูโดดเด่นขึ้นมา และในส่วนของกระจังเขาจะมี FORD ค่ะที่เป็นสีแดงซึ่งเป็นงานเหล็กนะคะ นี่เลยเป็นสีแดงลายรังผึ้งแบบนี้และมีคำว่า EXTREM นะคะด้านหน้า และในส่วนของตัวเหล็กของเขานะคะก็จะเป็นสีดำด้านหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะดูในส่วนของตัวห่วงกันบ้างสำหรับห่วงนะคะก็เป็นห่วงที่ติดมากับตัวกันชนหน้าเหล็กเลยค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลากรถนะคะ ลากเรือก็คือใช้กันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวไฟกันบ้าง นี่เลยค่ะสำหรับตัวไฟนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวกันชนเลยนะคะ มีไฟ ที่เป็นไฟ double light นะคะ สีเหลืองแล้วก็สีขาวแบบนี้ค่ะ ในส่วนของด้านล่างเราก้มดูกันต่อ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีตัวกันแคร้งนะคะที่เป็นกันแคร้งของ EXTREM ด้วย กันแคร้งดียังไงนะคะ คือจะสามารถป้องกันนะคะ ตัวพวงมาลัยไฟฟ้าได้นั่นเอง เรียกได้ว่าก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ขึ้นมาดูในส่วนของด้านบนกันต่อดีกว่าสำหรับด้านบนคันนี้นะคะ ติดนี่เลยนะคะ เป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสกู๊ปที่ยอดฮิตเลยนะคะ ตัวสกู๊ปเขาจะพอดีนะคะ กับตัว body ของรถเลยนะคะ ซึ่งตัวรูปที่เลือกนะคะ ก็เป็นตัวรูปแรดนะคะ สีเทาดำนะคะ ตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยก็เข้ากันมากๆ ในส่วนของไฟด้านนี้มาเลยค่ะ เขาก็จะมีสติกเกอร์นะคะ ที่ติดคาดไฟนิดนึงนะคะ เป็นสติกเกอร์สีดำนะคะ แล้วก็สีแดงแบบนี้เพิ่มลูกเล่นให้ในส่วนของหน้ารถได้มากๆเลยค่ะ มาค่ะหนูแดงพาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปช่วงล่างเรามาดูกันก่อน นี่เลยด้านบนเขาก็ใส่เป็นซุ้มล้อนะคะ 6 นิ้วหมุดเงิน ซึ่งสั่งทำสีด้วยให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยก็คือสีเทาดำแบบนี้เลยค่ะ ช่วงล่างคันนี้ค่ะ เขาจัดเต็มมากๆนะคะ เริ่มดูกันที่แม็กกันก่อน สำหรับแม็กนะคะเป็นแม็ก Fuel แท้เลย เป็นแม็ก Fuel แท้นะคะนำเข้าแบบนี้เลย สีดำนะคะ และมาพร้อมกับยาง Road X 33/12.5 R20 คันนี้นะคะ ยกสูง 2 นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกของโย่ง ลูกหมากกันโคลงโปลิงนะคะ และมีในส่วนของตัวโช้ค Profender ด้วย ที่เป็นตัว 2.0 monotube ปรับ 8 นะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ ถ้าชอบแข็งนะคะ ก็สามารถปรับไปที่ 8 ได้เลย แต่ว่าตัวค่าที่โรงงานเขาเซตมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ 4 นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างค่ะ ก็จะมีในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ Extreme แบบนี้เลย แต่ว่าลายสติกเกอร์นะคะ สามารถเลือกได้นะคะหนูแดงก็มีลายให้เลือกมากกว่า100ลายเลย หรือว่าถ้าพี่ๆนะคะ มีลายที่อยากได้ก็สามารถส่งให้หนูแดงได้เลยนะคะ ก็จะมีบริการนะคะที่ออกแบบ 3 มิติให้ก่อนค่ะ และในส่วนของบันไดข้างนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะบันไดข้างเขาเป็นบันไดข้างของ Extreme นะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะออฟโรดกันมากๆเลยค่ะ มาเลย ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะปะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อสำหรับด้านท้ายนี่เลยค่ะ บอกเลยว่าหล่อไม่แพ้ด้านหน้าสำหรับด้านท้ายเขาก็จะมีเป็นตัว roll bar ทรงแขนยาวของ Extreme นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัว roll bar นะคะเขาก็จะมีไฟนะคะ LED นะคะ2ดวงแบบนี้เลย และเขาก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะสีดำแล้วก็มีสีแดงนิดนึงนะคะเพื่อให้เข้าธีมนะคะกับชุดแต่งด้านหน้านั่นเอง และมีลายสติกเกอร์นะคะออฟโรดและลายยางคาดแบบนี้เลย มาดูในส่วนของด้านท้ายกันค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะก็จะมีตัวกันชนท้ายของ Extreme นะคะมีห่วงด้วยนะคะที่สามารถใช้งานได้จริง และมีลายสติกเกอร์นะคะออฟโรดแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มลวดลายให้ด้านหลังมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นไงคะสำหรับคันนี้ออฟโรดมากๆเลยเนาะต้องบอกเลยค่ะว่า Extreme ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะคะ ถ้าเห็นก็จะบอกเลยว่าจะเห็นว่าตัว Extreme เนี่ยมีออกไปหลายคันแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆถ้าสนใจอยากแต่งรถหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถทักมาหาหนูแดงได้เลยนะคะ ที่เพจ Ford แต่งหล่อ by หนูแดงปทุมนะคะ หรือว่าโทรมาหาหนูแดงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0925455322 นั่นเองค่ะ ชุดแต่งสามารถแต่งได้กับรถทุกรุ่นนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรุ่นนี้อย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น XLS Sport Wildtrak Stormtrak สามารถแต่งแบบนี้ได้หมดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ